สวัสดีค่ะ พบกับรายการข่าวค้นค้นหาข่าวใหม่ของเรากันอีกเช่นเคยนะคะ โดยวันนี้ก็มีดิฉันนางสาว Pornkanok Ponram ชั้นม .4/3 เลขที่ 6
และดิฉันนางสาวหนูฤทัยพันเรืองเลขที่ 37
โดยวันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับละครเสภาค่ะ ความหมายของละครเสภานะคะ คือประเภทการแสดงรำของไทย ที่มีรากฐานจากการขับเสภา ซึ่งเป็นการร้องรำนำแบบกึ่งพูดกึ่งขับ เน้นจังหวะหนักเบา มีทำนองเฉพาะตัวและใช้ร่ายเสภาเป็นแกนหลัก ต่อมาถูกพัฒนาให้เป็นละครรำที่มีตัวละครออกมาร่ายรำประกอบการขับร้อง พากย์ และดนตรีปี่พาทย์ ละครเสภามีลักษณะผสมผสานศิลปะไทยหลายแขนงได้แก่ เสภาให้ทำนองร้องและโครงสร้างภาษา ละครในให้ท่ารำอุปกรณ์เครื่องแต่งกาย ดนตรีปี่พาทย์ให้บรรยากาศและจังหวะประกอบการแสดง การพากย์และเจรจาช่วยให้เรื่องราวเสริมการแสดงค่ะ ประวัติของละครเสภานะคะ พัฒนามาจากจุดกำเนิดของวรรณคดีเสภาค่ะ เสภาเริ่มต้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย เป็นการขับลำนำเพื่อเล่าเรื่องราวยาวๆ เหตุการณ์ศึก ประวัติศาสตร์ เรื่องชีวิตของชาวบ้าน รูปแบบคำประพันธ์ของเสภาเป็นร่ายสุภาพผสมกับกลอนสุภาพค่ะ มีจังหวะหนักทุ้มขึงขังค่ะ
การแปรรูปการแสดงนะคะ ในช่วงรัชกาลที่ 2 มีการนำเสภาใช้ประกอบการแสดงรำบางตอนในราชสำนัก แต่ยังไม่เป็นรูปแบบละครเสภาเต็มตัว สมัยรัชกาลที่ 3 ถึง 4 ได้เริ่มมีการจัดรูปแบบละครเสภาอย่างจริงจัง โดยมีการใช้ผู้แสดงรำเจรจา ให้ผู้พากย์ร้องเสภาประกอบฉาก ยุครุ่งเรืองรัชกาลที่ 5 นะคะ ละครเสภาเจริญที่สุดในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อศิลปากรและละครในราชสำนักสุกงอม มีคณะละครหลวงและคณะละครเจ้านายสนับสนุนการสร้างสรรค์และบทละครเสภาทำให้มีการประพันธ์บทร้องอย่างประณีตและกำหนดรูปแบบการแสดงให้เป็นมาตรฐานมากขึ้นค่ะ <coughs> ยุคปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันละครเสภาจัดเป็นศิลปากรแสดงขั้นสูง ไทยใช้ในการศึกษาการอนุรักษ์วัฒนธรรม การแสดงในพิธีสำคัญและงานทางวัฒนธรรม เช่น วันภาษาไทย งานมหรสพหลวง และอื่น ๆ ลักษณะสำคัญของละครเสภานะคะ 1. ด้านทำนองละครเพลงและการร้อง ใช้ทำนองเสภาเป็นหลัก เช่น เสภาเถา เสภาตอนต้นและตอนปลาย เสียงร้องมีความทุ้มแน่น ขึงขัง ท่อเสียงยาวใช้วงสัมผัส ผู้ร้องต้องมีทักษะในการควบคุมจังหวะ จังหวะฉิ่งเป็นแกน
ด้านการรำนะคะ ลักษณะการรำได้รับอิทธิพลมาจากละครใน รำแบบปราณีต อ่อนช้อย มีลักษณะเด็ดขาดกว่าละครในทั่วไป การเคลื่อนไหวมีความสง่างาม สื่ออารมณ์ผ่านทางมากกว่าการแสดงใบหน้า ใช้ท่ารำมาตรฐาน เช่น กริช ชาย ฟ้อน ด้านการพากย์นะคะ เจรจา ละครเสภาจะมีผู้พากย์แสดงเพื่อบรรยายเหตุการณ์ บรรยายฉาก บรรยายอารมณ์การต่อสู้
เครื่องแต่งกายนะคะ คล้ายกับในละครใน ตัวพระสวมชฎา เสื้อแขนกระบอก สนับ <coughs> เพลา ตัวนางสวมรัดเกล้า ห่มสไบ ผ้านุ่งจีบ สีเครื่องแต่งกาย ใช้บ่งบอกเชื้อชาติ ฐานะ ความดีชั่ว และหลักโขนละคร เครื่องประดับมีลวดลายกระบังหน้า ผ้านุ่งเป็นจีบหน้านาง ฉากอุปกรณ์ ฉากวาดแบบไทย เช่น วัง ป่า เรือน เครื่องประกอบเช่น ดาบ โล่ ธงม้าขโยก และอื่นๆ บางฉากใช้วิธีพากย์บรรยากาศแทนฉากจริง
เรื่องที่ใช้แสดงในละครเสภานะคะ ก็คือเรื่องขุนช้างขุนแผนที่มีความสำคัญที่สุด เนื่องจากเสภาเป็นบทเดิมจากธรรมชาติ จึงเหมาะกับทำนองเสภา ตอนที่นิยม เช่น ตอนขุนแผน ขึ้นเรือนขุนช้าง ตอนพลายงามพบพ่อ ตอนกำเนิดกุมารทองค่ะ
เอกลักษณ์เด่นของละครเสภา เน้นทำนองเสภา มีผู้พากย์บรรยาย ท่ารำสง่างามแบบละครผสมโขน ภาษางดงามแบบเสภา เหมาะกับเรื่องราวโศกนาฏกรรม การศึก ความรักเข้มข้น
ค่ะ ละครเสภานะคะ ก็เป็นศิลปะการละครไทยชั้นสูงที่ถือกำเนิดจากการขับเสภา ซึ่งพัฒนามาเป็นการแสดงละครรำผสมเพลง พากย์ดนตรี ปี่พาทย์ มีลักษณะเด่นคือทำนองเสภาอันขึงขัง ลีลาการรำแบบละครใน การบรรยายโดยผู้พากย์และภาษาอันงดงาม ละครเสภารุ่งเรืองมากในรัชกาลที่ 5 เป็นการแสดงสำคัญค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ละครเสภาของเราก็ได้จบลงแล้ว เราขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ